วันนี้ฉันอยากสารภาพกับพวกแกตรงๆเลย ว่าฉันน่ะขี้เกียจแล้วฉันก็ไม่ได้ทำคลิปให้พวกแกดูเลย5วันแล้วนะ พวกแกคิดถึงฉันกันบ้างไหมเช้าเนี้ยฉันตื่นมาแล้ว ฉันก็มานั่งเขียนในสมุดจดบันทึกของฉันนะฉันเขียนว่าบางทีเราก็รู้สึกเบื่อขี้เกียจเหนื่อยแล้วยังไงต่อล่ะเฮ้ยมันเพียงพอแล้วเว้ยกับการที่ฉันบอกว่าแบบขี้เกียจเหนื่อยอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันคือข้ออ้างของฉันอ่ะแกพอฉันได้เขียนแบบนั้นนะเว้ยฉันก็รู้สึกโล่งระดับหนึ่งเลยนะแก หลังจากเขียนเสร็จฉันก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมอะแกวันนี้แบบเหนื่อยมากแต่ว่าโคตรสนุกเลยฉันชอบมากเวลาที่เหงื่อมันออกอะแกที่ตลกไปกว่านั้นเว้ยฉันก็คิดอีกว่าตอนออกกำลังกายฉันก็แบบแอบไม่ได้ออกมา2วันนะแกแล้วฉันก็มาทำได้ออกกำลังกายได้แต่ว่าการทำคลิปให้พวกแกดูอะคือแบบโอ้ที่ฉันแบบบอกน้องๆในทีมตัดคลิปให้ฉันว่าเออฉันคิดไม่ออกแต่จริงๆแล้วฉันขี้เกียจอะแกฉันกลับรู้สึกผิดกับตัวฉันเองแบบรู้สึกว่าเออทำไมฉันไม่ทำมันวะเฮ้ยชีวิตน่ะของคนเราอะถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงเว้ยนี่แหละคือการเห็นตัวเองไงแกก็จะยอมรับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะแกเออมันคือการสารภาพกับตัวเองนี่แหละหรือว่าถ้าแกไม่อยากสารภาพกับตัวเองอะฉันเคยเห็นหลายคนมากๆเลยนะแกที่ว่าเลือกเก็บบางอย่างไว้ในใจอะไม่กล้าพูดกับใครเลยมันเป็นความรู้สึกผิดเล็กๆในใจนะเว้ยหรือถ้าแกไม่อยากพูดอะแกก็เขียนก็ได้อารมณ์อะไรบางอย่างที่แกรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดนู่นนี่นั่นแกเขียนมันออกมาแล้วแกก็มาดูซิว่าแกจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงถ้าพวกแกเคยเป็นแบบที่ฉันเป็นอยู่อ่ะแกก็ไปลองเขียนบันทึกดูสิเขียนว่าวันนี้แกรู้สึกยังไงแกอยากเปลี่ยนแปลงอะไรแกก็จะเห็นตัวเองชัดขึ้นนะก็ต้องทำให้มันดีขึ้นไปทุกวันนะเว้ยเป็นกำลังใจให้นะ